สวัสดีครับ ผมนาย Kasidit Phusomkao เลขที่ สอง รหัสนักศึกษา หก ห้า ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง หลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ครับ ในวันนี้ผมมีเรื่องที่จะมาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของคุณลักษณะของผู้บริหารในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หรือเราเรียกว่ายุคดิจิตอลนั่นเองครับ การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีในยุคปัจจุบัน หรือที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนั้น ส่งผลต่อการบริหารจัดการสถานศึกษาเป็นอย่างมาก ดังนั้นตัวผู้บริหารเองจำเป็นจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสื่อมัลติมีเดีย สื่อ ไอ ซี ที ต่างๆ จึงจำเป็นต้องมีการกำหนดลักษณะของผู้บริหารในยุคดิจิตอลดังต่อไปนี้ หนึ่ง กำหนดวิสัยทัศน์ทางด้าน ไอ ซี ที ของสถานศึกษา ตัวผู้บริหารเองจะรู้ว่าจะใช้ทิศทางใดในการบริหาร หรือจะนำสื่อ ไอ ซี ที มาจัดการบริหารในด้านใดได้บ้าง สอง ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของโรงเรียนในเรื่องระบบอินเทอร์เน็ต ระบบซอฟต์แวร์ ระบบฮาร์ดแวร์ เนื่องจากว่าหากมีระบบการจัดการที่ดีแล้ว ไม่ว่าเราจะเรียนรู้ที่ใด เราก็จะสามารถที่จะเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ห้องสมุดหรือห้องคอมพิวเตอร์ สาม การสร้างวัฒนธรรมองค์กร การจัดบรรยากาศการเรียนรู้ สามารถทำให้คุณครูและนักเรียนเนี่ยเข้าถึงแหล่งทรัพยากรได้อย่างทั่วทุกหนทุกแห่งภายในโรงเรียน สี่ มีการฝึกอบรม การ training บุคลากรทางการศึกษา ให้รู้จักการใช้สื่อ ไอ ซี ที ต่างๆ หรือการใช้สื่ออินเทอร์เน็ต ห้า ผู้บริหารสถานศึกษาเองจะต้องเป็นบุคคลที่เป็นตัวอย่างในเรื่องของการใช้สื่อ ไอ ซี ที อาจจะนำโปรแกรม Zoom WebEx หรือ Google Meet เพื่อใช้ในการ conference ระหว่างครูด้วยกันเอง หรือการจัดอภิปราย การจัดอบรมภายในโรงเรียนครับ หก มีการสนับสนุนส่งเสริมให้คุณครูสร้างนวัตกรรมทางด้านการศึกษาที่โดยใช้สื่อ ไอ ซี ที มาเป็นองค์ประกอบสำคัญ เจ็ด จัดให้มีระบบกำกับติดตามและก็ตรวจสอบในเรื่องการใช้สื่อ ไอ ซี ที จัดให้มีบุคลากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเป็นที่ปรึกษา เนื่องจากว่าในแต่ละโรงเรียนก็จะมีบุคคลที่เป็นคุณครูอาวุโสกว่า อาจจะมีความเชื่องช้าในการใช้สื่อ ไอ ซี ที ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการประกบ การปรึกษา การอบรม เพื่อทำให้การพัฒนาโรงเรียนของเราไปในทิศทางเดียวกัน สามารถที่จะก้าวทันยุคโลกาภิวัตน์ได้ ครับ และประเด็นถัดมาก็คือเรื่องของปัญหาอุปสรรค และแนวทางในการบริหารสถานศึกษาในยุคดิจิตอลครับ การบริหารสถานศึกษาในยุคดิจิตอลนั้น แน่นอนครับ ย่อมเกิดปัญหา หนึ่ง ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานครับ เพราะบางโรงเรียนอาจจะไม่มีอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ หรือ network ที่ดี หรือความสามารถของตัวบุคลากรทางการศึกษา ครูอาจารย์และนักเรียน ดังนั้นตัวผู้บริหารสถานศึกษาเองจะต้องมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง กำหนดมาตรฐานขั้นต่ำของโครงสร้าง ไอ ซี ที ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ หรือเน็ตเวิร์กต่างๆ ในระยะเวลา สองถึงสาม ปี มีการจัดทำคู่มือเกี่ยวกับ ไอ ซี ที เพื่อให้คุณครู อาจารย์ ตลอดจนนักเรียนนักศึกษาได้มาใช้อย่างเป็นระบบครับ สอง แต่งตั้งคณะทำงานหรือบุคคล ผู้รับผิดชอบด้าน ไอ ซี ที อย่างชัดเจนครับ ไม่ฝากงาน ไอ ซี ที ไว้ให้คุณครูผู้สอน เนื่องจากว่าขาดความต่อเนื่องและความชัดเจนในการจัดการครับ สาม กำหนดตัวชี้วัดการใช้งานระบบ ไอ ซี ที ของสถานศึกษาอย่างชัดเจนครับ เช่น มีการสำรวจสัดส่วนเครื่องคอมพิวเตอร์ต่อครู ต่อนักเรียน หรือมีการสำรวจการใช้ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ในร้อยละเจ็ดสิบห้า ของจำนวนคาบทั้งหมดต่อสัปดาห์ สี่ จัดให้มีระบบกำกับติดตามตรวจสอบการใช้งานระบบ ไอ ซี ที ทุกสิ้นปีการศึกษา เนื่องจากว่าต้องการนำข้อมูลมาเพื่อปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ห้า แสวงหาแหล่งเงินทุนจากชุมชน เพื่อขอการสนับสนุนด้านโครงสร้างพื้นฐานทางด้าน ไอ ซี ที ของสถานศึกษาเท่าที่จะสามารถทำได้ โดยใช้มาตรการทางภาษีแก่ผู้สนับสนุนทางการเงินใช้ในการลดหย่อนภาษีได้ในอนาคต จากที่กล่าวมาแล้วจะเห็นได้ว่าสื่อ ไอ ซี ที และเทคโนโลยีดิจิตอลมีความจำเป็นและมีความสำคัญต่อตัวผู้บริหารสถานศึกษาเป็นอย่างมาก หรือมีความสำคัญต่อตัวผู้สอนเช่นกัน การใช้สื่อเดิมๆ PowerPoint เดิมๆ การจัดเรียนการสอนก็เป็นเรื่องที่น่าเบื่อ นักเรียนก็ไม่เกิดความตระหนักรู้ ดังนั้นการที่เรามีสื่อ ไอ ซี ที ที่ทันสมัย และสามารถตอบโจทย์แก่นักเรียนได้ ย่อมเป็นสิ่งสำคัญในการจัดการศึกษาในยุคนี้ ตัวผู้บริหารเองจำเป็นต้องมีภาวะผู้นำแบบ ไอ ซี ที คือมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสื่อ ไอ ซี ที และสามารถนำ ไอ ซี ที มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาได้อย่างมั่นใจและก้าวทันยุคโลกาภิวัตน์ ผมขอจบการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไป สวัสดีครับ